สวัสดีครับ พบกับจ่าบอยนะครับ ผมเช้านี้นะครับ มีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์อยู่เหมือนกันนะครับ ว่าเอ๊ะพี่จ่าทำงานเป็นทหารอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ นี่ครับคือที่ทำงานของผมนี่สวนฝรั่ง เอ๊ะทำไมต้องมาถึงสวนฝรั่งด้วย คืองานในหน่วยเนี่ยนะครับ แล้วแต่นโยบายผู้บังคับบัญชาเขาต้องการ ทำสวนเกษตรให้เป็นตัวอย่างนะครับ หรือทำเพื่อสวนปันสุขเขาเรียกสวนปันสุขเนาะแบ่งปันผลผลิตให้กับกำลังพลและครอบครัวเพื่อเป็นตัวอย่าง ส่วนผมเนี่ยนะครับทำเกษตรมาหลายปี นะครับผู้บังคับบัญชารู้ถึง ขีดความสามารถของผมนั่นแหละนะครับทำเกษตรมาตลอดและทำมาจนหลังเสียนะครับ นี่ก็คือสวนฝรั่งที่ได้ดูแลอยู่นะครับปลูกเองทำเองทุกอย่าง วันนี้เป็นวันแรกนะครับของการ เริ่มทำงานเพราะว่าลาพักร้อนไป1สัปดาห์ อันนี้เพิ่งห่อไว้เมื่อ สัปดาห์ก่อนก่อนที่จะพักร้อนนะครับ นี่มีชุดนี้ด้วย โอ้ดีไม่หายนี่สุกแล้วนะครับ อันนี้ โอ้ นี่ เมื่อกี้เพิ่งกินไก่ย่างไป เดี๋ยวตบท้ายด้วยฝรั่ง ดกนะครับฝรั่งเนี่ย ไม่ใช้เคมีไม่ใช้ปุ๋ย นะครับไม่ใช้ปุ๋ยเคมี แต่พี่จ่าใช้ ปุ๋ยอินทรีย์ที่ได้มาจาก ไข่2ใบนะครับ เคยทำคลิปเอาไว้แล้วอันนี้ยังไม่ได้ห่อนะถุงหมด โตแล้ว นี่แหละครับสวนฝรั่งอันนี้เดิมทีที่สวนแรกนะครับที่ทำเอาไว้ที่หน้ากองสการใครที่เคยเข้ามาค่ายกำแพงเพชรอัครโยธินนะครับเมื่อมาแลกบัตรปุ๊บเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็จะเจอเป็นสวน ฝรั่งเก่า ประมาณ 700-800 ต้นนะครับ ปลูกคนเดียวนะครับปลูกคนเดียว เมื่อก่อนเนี่ยใช้จอบ ครับจอบนี่ขุดหลุมคนเดียว ปลูกทุกอย่างอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็มีพวกชะอม มะละกอ หลายอย่าง ดูแลอยู่คนเดียวครับไม่มีคนไปช่วยเลยกองร้อยผมเป็นกองร้อยที่แบบ พอเจองานหนักหน่อยขอกำลังพลช่วยบ่ายเบี่ยงไม่เอากัน แต่ผมคนเดียวที่ไม่ปฏิเสธงานทุกอย่างที่นายมอบหมายให้นะครับ ถึงได้ ผลงาน ก็ได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่ง เพราะว่าผมไม่ใช่นักเรียนในสิบนะครับนักเรียนในสิบเนี่ยเขาจะเรียนมาโดยตรงเขาจะรู้วิชาเหล่าของเขาผมไม่ได้เรียนวิชาเหล่านั้นผมเป็นทหารราบมาก่อนจากพลทหารบรรจุมาแล้วก็สอบ ประวัติ ยาวครับยาว ถ้าใครอยากรู้ก็จะทำคลิปให้ถ้าไม่อยากรู้ก็ไม่ทำนะครับนี่พวกนี้ยังไม่ได้ห่อนะครับอันนี้เน่าเนี่ยฝรั่งทำไมถึงห่อถ้าไม่ห่อจะเป็นแบบนี้ครับผมแมลงมันเข้าไป เกาะอยู่ข้างในเจาะเข้าไปข้างในเห็นไหมกินข้างใน มีหนอนแต่ถ้าเราห่อเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับห่อแล้วมันก็จะไม่มีแมลงแมลงเข้าไปโดยที่เราไม่ต้องใช้เคมีนะครับ อันนี้ปลูกแบบอินทรีย์ 100% นะครับผมสามารถเดี๋ยวจะกัดให้ดูกินให้ดูตอน ท้ายคลิปนะครับ ก็หลายต้นอยู่ตรงนี้สวนใหม่นะครับไม่ใช่สวนเก่าสวนเก่านะ600กว่าต้นสวนนี้ ไม่ถึง100ต้นก็คือเป็นตัวอย่างมันจะเป็นสัดส่วนของกองร้อยนะครับ101 101 102 103 104ผมอยู่103นะครับ ร้อยกองร้อยปฏิบัติการสื่อสารสนาม103นี่ก็เป็นสวน ในสวนที่ดูแลอยู่ ฝรั่งเนี่ยทนนะครับ ไม่รดน้ำก็อยู่ได้ เนี่ยไม่รดน้ำมาเป็นเดือน2 เดือน3 เดือนแล้วมั้ง จริงๆนะครับ คือสวนเก่าเนี่ยที่ยกเลิกไปนะครับเว้นระยะประมาณ3 ปี ฝรั่งยังอยู่ ไม่เคยรดน้ำมันเลย ก็ได้ไปเอาต้นเก่านะครับนี่ต้นเก่านะต้นไปขุดไปล้อมมานะครับล้อมมาก็รอด นะครับรอดทุกต้นพี่จ่าล้อมเองนะครับล้อมเองทุกต้นเลยล้อมเสร็จแล้วก็ ให้ทหารช่วย แบกมาเพราะหลังไม่ค่อยดี แบกหนักไม่ค่อยได้นะครับ นี่ก็จะเป็นส่วน ที่ห่อเอาไว้นี่ดกมากครับดกนี่ลูกกำลังใหญ่เลยเนี่ย นี่ แนวทางการจำหน่ายไม่เน้นครับส่วนมากก็แจกซะมากกว่า ส่วนมากก็เอา ฟักเงินจ่ายเองเอาไปแจกให้ลูกศิษย์ที่มาเที่ยวหา ลูกศิษย์ไอ้ที่มาเรียนคาแคร์แล้วก็เรียนทำหุ้นทำหวยนะครับ ตัวใหญ่ลูกใหญ่ กิมจูเป็นกิมจูนะครับ นี่ก็จะมีของรอยอื่นเขาก็จะดูแลในส่วนของเขา นี่อันนี้ จ่าเต้ยนะครับจ่าเต้ยเจริญพรเจริญพร
ดีก่อน สวัสดี เป็นไงบ้าง
อยู่ในช่อง
FC ครับ
YouTube <laughs> ดูอยู่ไหม
FC ทุกท่าน
<laughs> นี่น้องเขาก็ดูแลเรื่องสวนชะอมนะครับก็ทำเฮ้ยสายยางพี่ยืมไปนะพี่ไม่รดน้ำเป็นเดือนแล้วเนี่ย
อมมะเขือ
มะเขือ
ภู
มาพาชมสวนของ102หน่อยสิอ่ะ
ครับผมก็มีหลายอย่างนะผมปลูกหลายอย่างนะครับเดี๋ยวจะพาชม
มีคน สงสัยว่าทำไมพี่จ่าไม่แต่งเครื่องแบบสักทีนี่แหละครับมันจะแต่งได้ไง
<laughs> นี่แหละสาเหตุ ก็ส่วนนี้ก็เป็นยืนต้นก็จะมี อมมะเขือ นะครับมีมะเขือ
อันนี้ เราบ่อน้ำใช่ไหมเนี่ย
โอ้ใช่ใช่ใช่
ไม่ <laughs> ใช่น้ำ
เราไว้เงี้ยน้ำขังไว้เงี้ย
ขัง อันนี้อะไรต้นอะไร
อันนี้กระเจี๊ยบครับกระเจี๊ยบ
จะเกียบ
เจี๊ยบ
จะเกียบเอ้ยกระเจี๊ยบโอ้มีถั่วพูด้วยผมไม่ได้เข้ามาทางนี้เลย
ปูนะครับถั่วพู
ถั่วพูนี่ครับโอ้โห
นะครับมีถั่วพู
แนวทางวัตถุประสงค์ของเราเขาทำอะไรนะเฮ้ย
ก็
ปลูกเล่นหรือปลูกอะไร
ปลูกไม่อะไรหรอกปลูกไว้ให้กำลังพลครับ
ไว้จำหน่ายด้วย
พลครับจำหน่ายให้กำลังพลในราคาถูกถูกกว่าท้องตลาด
จากตลาด50 บาทเราขาย100ใช่ไหม
โอ้ยนี่
ไม่ผิดไงไม่ผิดไง
<laughs> ไม่ได้
นี่ครับโอ้ถั่วพูงามครับใช้อินทรีย์ทั้งหมดนะครับเราไม่ใช้สารเคมี
ใช่ไม่ใช้สารเคมีครับ
เราใช้เยี่ยวรถเอานะครับ
<laughs>
นี่ มาดูส่วนนี้
อันนี้ก็เป็น
โอ้ขอหอมหน่อย
ขอหอมหน่อย
มีหอมด้วยนะครับ
ก็มีต้นหอมนะครับมีต้นหอม ปลูกต้นหอมไว้ ต้นหอมมีมะเขือเทศ
เฮ้ยนี่บอลอะไร หรือมัน
เผือกครับเผือก
อ๋อเผือก
อันนี้ต้นเล็กอยู่นี่มะเขือเทศผม
โอ้
ส่วนใหญ่ผมเน้นลูก
โอ้ย สาธุสาธุ สาธุก่อนสาธุก่อน
สาธุ ส่วนใหญ่ผมไม่เน้นใบผมเน้นลูกครับเน้นลูก
โอ้โห เน้นลูกโอ้
เน้นลูกส่วนใหญ่นะครับมะเขือเทศ
นี่ใบมันกินได้เหรอ
ใบมันกินไม่ได้หรอกพี่ <laughs> ส่วนใหญ่กินลูก
อันนี้ต้นแค
ครับมีผักชี
อันนี้เป็นเขตแดนทำไม
มีเผือก
สวนผมมีอย่างเดียวนะครับสวนผมเนี่ย
ง่ายดีครับง่ายดี
หนึ่ง มันอยู่ในพื้นที่แท้งน้ำเก่าเวลาเขาทุบแท้งปุ๊บเนี่ยบริเวณนั้นมีแต่หินมีแต่ปูนนะครับเสร็จแล้วร้อยผมมีผมคนเดียว อีกรุ่นพี่คนหนึ่งเขาก็ย้ายไปอยู่ กลเหลือผมคนเดียวเสร็จแล้วเนี่ยหลังผมก็ไม่ค่อยจะดีถ้าปลูกแบบเนี้ยคือร้อยอื่นเขามีกำลังพลมาช่วยเยอะนะครับมีพลทหารมาช่วยผมไม่มีเลยขอติดภารกิจมั่งอะไรมั่งโอ้โห อ่ะก็เลยเอาตามมีตามเกิด ก็ทำได้แค่นั้นนะครับ โอ้โหถือว่าอันนี้เข้าท่าดีไว้
ดูมะเขือเทศลูกนี้ มันแปลกๆเนาะ
นะฝังมุกนี่ว่าเนี่ย
เออ
นี่บอล อ่ะโอเคนะครับวันนี้พามาเที่ยว การทำงานของผมนะครับหลายคนสงสัยเอ๊ะทำไมไม่เห็นถ่ายในค่ายบ้างเลยมันไม่มีอะไรน่าชมครับ เราถ่ายคอนเทนต์ข้างนอกดีกว่านี่ฝรั่งก็มีหลายลูกนี่ ลูกใหญ่นะครับเดี๋ยวจะกินเลยนะครับ โอ้ สะอาดครับ หอมก็ นี่ครับผิวสวยมากเลยครับผมนี่เป็นฝรั่งที่ปลอดสารนะครับแต่มีความ ชื้นๆนิดนึง นี่ โอ้ต้นนั้นตายแล้วไม่ได้รดน้ำ สุกไปกรอบด้วยครับผม เจ๋วเลย นู่นเลยพี่นึกว่าจะหายต้นแรกนะเนี่ย ดีไม่หาย หวาน หวานมากครับ ฝรั่งจะให้หวานต้องให้ขาดน้ำนะครับคือ ถ้า มันอมน้ำมากเกินไปเนี่ยมันจะไม่หวานนะครับ อมน้ำมากเกินไปเนี่ยมันหวานไม่เต็มที่อ่ะถ้าเกิดมันขาดน้ำปุ๊บเนี่ยมันจะส่งน้ำเลี้ยงไปเลี้ยงผล นะครับทำให้สังเกตดูนะครับว่า เขาเก็บฝรั่งเนี่ยเขาจะเก็บตอนเขาจะงดน้ำก่อน จริงๆแล้วที่บ้านนะทำฝรั่งอยู่แล้วที่ดำเนินสะดวกนะครับที่ราชบุรีนะครับฝรั่งเสร็จแล้วก็ทำเมื่อก่อนทำหน่อไม้ฝรั่ง แล้วก็มาปลูกฝรั่งปลูกชมพู่ปลูกมะม่วงปลูกทุกอย่างครับที่ดำเนินสะดวกเนี่ยเป็นชาวสวนนะครับ แม่ผม ราชบุรีเชื้อสายจีนนะครับพ่อผมกาฬสินธุ์ ทำไมสงสัยว่าเอ๊ะพี่จ่า ทำอะไรเหมือน ได้ทุกเรื่องเพราะว่าเป็นลูกครึ่ง
น้ำไม่มีแห้งหมดเลย
แห้งหมดเลยครับแห้งหมดเลยนี่นายทหาร
โอ้กล้องเล็กเหรอ
ครับ YouTube ครับ YouTube
เหรอเออเปิด YouTube
มาตรวจงานมาดู งาน เราไม่ได้แต่งเครื่องแบบเหมือนชาวบ้านเขาหรอก ผมเองก็ไม่ชอบนะไม่ค่อยชอบแต่งอวดแต่งโชว์พอแต่งปุ๊บก็หาว่าเราไปอวดไปโชว์ นอกจากมีภารกิจแบบที่ต้องแต่งจริงๆมากองร้อยมา เกี่ยวกับเอกสารหรืออะไรพวกนี้นะครับ หรือไปธุระ ข้างนอกที่เกี่ยวกับงานราชการก็จะ แต่ง เดี๋ยวไปยืมสายยางน้องก่อนนะครับ สายยางผม วันนั้นเอาพลทหารมาช่วยตัดหญ้า มันตัด ยันสายยางครับ สายพี่ขาดหมดเลย นี่ ถ้าเราไม่ห่อนะครับ แมลงพวกอะไรมันจะเจาะเข้าไปตรงนี้นะครับ ถ้าเปลือกมันยังแข็งอยู่เนี่ยเราห่อไว้ เลย พอมันเริ่มสุกเริ่มโตเนี่ยเนื้อมันก็จะอ่อน อ่อนเสร็จปุ๊บไอตัวแมลงก็จะเข้าไป ทำ <laughs> ไม่ได้ทำรังกินนะครับกินข้างใน เดี๋ยว หน้าแล้งดีหน่อย ไม่ค่อยมีหญ้าถ้าเป็นหน้าฝนนี่หญ้าแป๊บเดียวขึ้นโอ้โห สู้ไม่ไหวครับผม เดี๋ยวนี้ก็จะให้ฝรั่งกินน้ำหน่อยนึง
ที่เขาใช้ฝั่งนู้นก็คือ ต้องเปิดทาง104แล้วก็ใช้ก๊อกของ103ต่อก๊อกไป ต่อสายไป อันนั้นของอบก ครับใช่ครับ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้ดูประมาณนี้นะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ